ตรวจ4คนไม่ใช่3คนตรวจเลือดเนี่ยนะครับไม่ใช่3คนอีกคนที่ไม่ให้ตรวจเนี่ยเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขานะครับท่านก็ต้องไปเปิดกฎหมายดูนะครับวิธีพิจารณาความอาญามาตรา131เนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่าการตรวจเลือดเนี่ย ต้องยินยอม
อีกหนึ่งท่านที่พูดดีน่าสนใจนะครับก็คืออดีตผบ.ตร.นั่นเอง คืออยากจะบอกว่าทาง DSI นี่ จะเรียกขอข้อมูลจาก ท่านนี้หรือเปล่า นะ FC พี่น้องประชาชนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็น นะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับผม นายตำรวจที่อยู่สภ.เมืองนนท์นั่นแหละ ลืมชื่อละ <laughs> นะครับคนนี้น่าคุ้นๆนะ บังแจ็คเห็นโพสต์รูปไม่ใช่คอมเมนต์รูปเกี่ยวกับ ตำรวจ เมืองนนทบุรีนะครับผมที่วิดีโอคอลไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะทุกท่านนะช่วยกันดูหน่อยนะใช่คนเดียวกันไหม หรือยังไง นะครับ
นะครับต้องเป็นคดีที่โทษเกิน3ปี ถ้าไม่ยินยอมก็มีข้อสันนิษฐาน1 2 3 4ว่าไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในคดีผมยกตัวอย่างให้ฟัง นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนว่า ตำรวจนะครับไม่มีตั้งธงการสืบสวนไม่เคยมีตั้งธง นะเรา ตัดสินหรือเราตั้งสมมติฐานหรือสรุปความเห็นเนี่ยของพนักงานสอบสวนเขาสรุปตามพยานหลักฐานที่มี เท่าที่เขาหาได้ เขาตั้งคำถามเช่นสมมติว่าเขาตั้งคำถามว่าแผลเนี่ยมันถูกใบพัดเรือหรือเปล่าเนี่ย เป็นการตั้งคำถามส่วนเขาจะเห็นอย่างไรเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึง คนตอบก็ตอบว่ามันเข้ากันได้ ถ้าสมมุติว่าในที่เกิดเหตุเขาเจอมีดสักเล่มหนึ่งเขาอาจจะตั้งคำถามก็ได้ว่ามันเข้ากับมีดไหม หรือเจอขวานสักอันหนึ่ง แต่ถามว่ามันมีไหมล่ะครับ คืออันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะซึ่งประเด็นพวกนี้ผมไม่อยากมาถกเถียงกันแบบนี้เพราะมันไม่จบหรอกเพราะประเด็นนี้มาก็ประเด็นนู้นประเด็นนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ากฎหมายบอกว่าเอาละต่อไปนี้นะคดีอาญาเนี่ยสามารถถกแถลงกันเวทีสาธารณะได้เอามากางกันตรงนี้มันก็จบแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เขาให้ไปมีกระบวนการมีขั้นมีตอนอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปว่ากันในชั้นศาลซึ่งการพิจารณาคดีในชั้นศาลมันมีกฎมีเกณฑ์มีกติกาแต่โลกโซเชียลไม่มีกติกามันเป็นกรณีพวกมากลากไปนะครับหรือบางครั้งเนี่ยการชี้แจงเนี่ยก็เข้าไม่ถึงเพราะว่ามันก็มีความสลับซับซ้อนของมันหรือการตั้งข้อสังเกตข้อพิรุธต่างๆเนี่ยคดีทุกคดีนะครับผมยืนยันมันมีข้อพิรุธมีข้อสังเกตข้อสงสัยเยอะแยะไปหมด มันมีเยอะแยะไปหมดแต่ถ้าจะคุยกันเนี่ยต้องคุยทุกประเด็นรวมๆกันไปต้องเอาหลักฐานทุกชิ้น มาดูไม่ใช่เอาแต่ชิ้นเดียวมาดูพูดหลายครั้งแล้วเรื่องนี้เนี่ยแต่หลายคนก็คงไม่เข้าใจ นะครับการ ตัดสินอะไรเนี่ยเขาใช้วิธีชั่งน้ำหนักรวม เรื่องนี้เนี่ยถ้ามันมีวิดีโอเห็นตอนตกน้ำมันก็จบแต่มันไม่มี เมื่อไม่มีเขาทำยังไงเขาก็เอาพยานหลักฐานทั้งหมดมาชั่งรวมกัน ไอ้ข้อสงสัยมันก็มีทั้งนั้นแหละใครก็สงสัยอยู่ดีๆบอกไปฉี่ท้ายเรือคนก็สงสัยผมก็สงสัย มันมีข้อสงสัยแต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มต้นมาเชื่อหรือไม่เชื่อนะ เขาเริ่มต้นว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก่อน นะครับแล้วก็ ถ้าอันนี้เป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นไปได้เอามารวมๆกันแล้วเขาถึงชั่งน้ำหนักแล้วเขาก็สรุปมาแบบนี้สรุปมีความเห็นว่า ผู้ต้องหาเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้มีความประมาททำให้เกิดเหตุนี้เขาก็สั่งฟ้องไปอันนั้นคือข้อสรุปของเขานะครับภายใต้ อะไรภายใต้หลักฐานที่เขามีในมือ นะครับผมก็ย้ำว่า สรุปในหลักการเนี่ยก็คือว่าการจะคุยกันให้จบถกกันให้จบเถียงกันให้จบไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ขอให้มันเป็นไปตามกระบวนการนะครับท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยท่านเดินตามกระบวนการท่านไม่ถูกใจท่านคิดว่ามีกระบวนการทุจริตท่านแจ้งความเราก็ยินดีสอบสวนแม้กระทั่งจะมาแจ้งความผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมายนะครับเพราะพนักงานสอบสวนเขาก็เป็นอิสระในเรื่องของเขา นะครับก็อยากจะให้ทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนด้วย คือตอนนี้ก็จะหยิบข้อตรงนู้นตรงนี้บางทีก็วนซ้ำไปซ้ำมาอยู่นะครับหรือบางเรื่องเนี่ยก็ชี้แจงแล้วแต่ก็ไม่ถูกใจกันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางหรอกครับที่มันจะไปทำให้ทุกคนพอใจได้ตำรวจตอบคำถามทุกคำถามไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้นะแต่มันอยู่ที่ว่ามีข้อจำกัดว่าตอบไปแล้ว คนมีคนได้คนเสีย ในชั้นสอบในชั้นพิจารณาคดีของศาลตอบไปแล้วมีคนได้เปรียบเสียเปรียบ ตอบไปแล้วเราไม่เคลียร์เพราะว่าตอบประเด็นนี้มันต้องโยงประเด็นนู้นประเด็นนั้นถ้าจะตอบต้องตอบ20ประเด็นรวมกันแบบเนี้ยก็ไปตอบเรื่องเดียวเขาก็บอกเอ้ยทำไมไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ มันไม่จบหรอกครับนะครับก็ขอให้อดทนรอ ถ้าท่านเข้าใจถ้าท่านคิดว่ากระบวนการยุติธรรมประเทศไทย เป็นแบบนี้แล้วระบบนะพูดถึงระบบนะถ้าท่านเชื่อมั่นในระบบก็ขอให้รอให้ระบบมันทำงานของมันก่อน นะครับ ถ้ายังไม่พอใจกันก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่าจะเอายังไงกันต่อตอนนี้มันก็ยังเดินไปอยู่นะครับท่านอยู่ในชั้นอัยการก็ต้องให้ความเคารพท่าน ท่านก็สั่งสอบมาเมื่อวานก็ได้ทราบว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาส่งคืนไปแล้วนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆอีกที่อาจจะมีการ ขยายความสอบเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ยืนยันนะครับแต่จากการพูดคุยซักถามผมว่าอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ถ้ามีเราก็ยินดีทำให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเอกสิทธิ์ของทางพนักงานอัยการว่าท่านจะมีความเห็นอย่างไรนะครับก็ขอให้กระบวนการมันไปส่วนคนที่คิดว่าโอ้มันมีขบวนการกล่าวโทษมันมีคนการชั่วร้ายเลยท่านก็ว่าไปนะครับท่านจะไปกล่าวโทษตรงไหนก็พนักงานสอบสวนเขาก็จะสอบให้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ขอให้เดินไปตามหลักการนี้ผมยืนยันนะครับแล้วถึงวันหนึ่งมันก็คลี่คลายไปเองก็ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นปรากฏการณ์ระยะหนึ่งของสังคมไทย
ท่านครับพอดีมันมีบางช่วงบางตอนที่คุณอัจฉริยะก็มีการพูดถึงนายพลวอแหวน เนี่ยว่ามีท่านเป็นเหมือนกับสายตรงอะไรเงี้ยมีการพาดพิงถึงตัวท่าน
มันผู้ครับผมเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจ200,000 กว่าคนทุกคนก็เป็นลูกน้องทั้งนั้นแหละนะครับ ทุกคนก็มีเหตุมีผลส่วนตัวของเขาเขามีหน้าที่ของเขาเขาก็ทำไปถ้าเห็นว่าเขาทำไม่ถูกต้องก็ว่ามา
ท่านครับมันมีคลิปที่คุณปิยะเอามาแถลงเนี่ยเอาหลุดมาตรงนี้มีการตรวจสอบแล้วเหรอครับท่านครับ
ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบครับก็ต้องตรวจสอบว่าหลุดมาได้ยังไงมีความบกพร่องอะไรไหมซึ่งผมก็บอกแล้วว่ากระบวนการตรวจสอบมันก็มีหน่วยตรวจสอบของมันอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็สั่งไปแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่ตรวจสอบแค่เรื่องเดียวนะครับมันมีหลายเรื่องแต่ผมคงไม่จำเป็นต้องมาบอกกันทุกๆเรื่องนะ
อย่างว่าถ้าเกิดเสื่อมเสียต้องฟ้องด้วยนะครับท่าน
อันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับในหลักการนะ ผมก็บอกไปแล้วในหลักการว่า ไอ้การที่ไปดำเนินคดีกับคนนู้นคนนี้เนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีเหตุ ที่ให้สามารถดำเนินคดีได้ตามกฎหมายก่อนนะ ว่าเขาทำผิดหรือเปล่าคุณไปร้องทุกข์เขาเนี่ยแต่ว่าตำรวจเนี่ยนะครับก็ต้องใจกว้าง แต่ต่อถึงแม้ว่าเขาดูแล้วเนี่ยมันมีโอกาสจะไปร้องทุกข์ได้เนี่ยเราก็จะพิจารณาแค่นี้ไม่ได้หรอก เราต้องดูว่าเจตนาเขาเป็นยังไงแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าถ้าสิ่งที่เขาทำลงไปใครก็ตามที่ทำลงไปแล้วมันทำให้เกิดผลได้ผลเสียกับการดำเนินคดีอาญา นะครับมีคนได้เปรียบเสียเปรียบหรือมันทำให้คดีอาญาเสียหายไอ้อย่างนี้เนี่ยมันไม่ทำไม่ได้ ต้องเข้าใจกันก่อนนะมันเป็นเทคนิคทางกฎหมาย
บอกว่าเจอเส้นผมที่ใบพัดเรือ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
หมายถึงว่ายังไม่ได้รับแจ้งตรงนี้ผลตรงนี้ยังไม่ออก
เออ มีคนถามเหมือนกันเมื่อวานผมบอกที่ไปเอาใครที่ไหนผมไม่รู้
อ้าว
ใครเจอ
เห็นเขาบอกว่าเจอใบพัดที่เส้นเจอเส้นผมที่ใบพัด
ไม่รู้
แล้วอย่างเมื่อวานสันทนาเขาออกมาให้ข่าวว่าเป็นคดีฆาตกรรม วางแผนกับนายทหารอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวดูในสำนวนดีกว่า
เราจะเรียกเขามาสอบปากคำไหมฮะ
ไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้องไง
นักข่าวจะถามว่าจะเรียกเขาเขาคือคุณสันทนะจะเรียกเขามาสอบปากคำไหมเขาอุตส่าห์มาที่โรงพักเลยนะท่านผู้กำกับขาผู้กำกับเขาไม่เกี่ยวข้อง
เออ ครับ
ถ้าฟังแบบนี้เหมือนปิดประตูตาย
ตัดเยื่อใยท่านสันทนาขนาดนี้เหรอ
ปิดประตูตายแต่เมื่อสักครู่นี้ถ้าฟังการให้สัมภาษณ์คุณสันทนะบอกว่าถ้าผมโดนปิดประตูผมจะหาช่องทางอื่นเพื่อเข้าไปยุ่ง